ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมนี่มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับหรือว่าร้านรถไถมือสองลำปางนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตสินค้าประจำสัปดาห์นะครับผม อัปเดตรถประจำสัปดาห์ เริ่มจากคันนี้ก่อนนะครับ L3608 SP นะครับคันนี้ปี 57 นะครับเช็คพร้อมใช้งานนะครับ1,600 ชั่วโมงนะครับเป็นคันบนนะครับคันนี้สีเดิมทั้งคันนะครับเปิดราคา 319,000 บาทนะครับมีอุปกรณ์ใบดันหน้าแล้วก็ผานพรวนช้างนะครับผม คันนี้สีเดิมทั้งคันนะครับท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับ 319,000 บาทนะครับรถปี 57 นะครับ ครับ ส่วนคันถัดไปนะครับคันนี้ L5018 SP นะครับปี 66 คันนี้ติดมัดจำลูกค้าลำปางนะครับเดินเรื่องธกสอยู่นะครับน่าจะจบภายในสัปดาห์นี้แหละครับผม นะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนคันถัดไปนะครับ L5018 นะครับคันนี้เป็นตัว DT นะครับปี 60 นะครับเช็คพร้อมใช้เช่นกันนะครับคันนี้ยางหน้าก็ประมาณ 85% เลยนะครับเครื่องมาร์กเดิมอยู่นะครับเครื่องยังไม่เคยแกะเครื่องเกียร์ดีนะครับยางหลังเป็นยางใหม่นะครับ ครับเช็คพร้อมใช้งานให้นะครับ คันนี้ท้ายแห้งสวยอยู่นะครับพื้นฐานรถไร่มานะครับผมคันนี้รถโคราชนะครับ คันนี้เช็คพร้อมใช้งานได้คันนี้ 429,000 บาทครับ 429,000 บาทมีใบดันหน้าแล้วก็ผานพรวน 6 ให้นะครับ ครับ คันนี้ก็แนะนำอีกคันหนึ่งครับเครื่อง4สูบนะครับ คันถัดไปนะครับ L5018 คันนี้เป็นตัว DT เช่นกันนะครับปี 59โฉมปี 59ปรับ กระทะล้อ หลังได้นะครับ คันนี้ได้ยางหน้าคู่ใหม่นะครับยางหลังก็ประมาณ 70% นะครับ70% นะครับนี่ครับปรับ ฐานล้อได้นะครับ หลังก็แห้งสวยเดิมอยู่นะครับอันนี้รถทำไร่มันมานะครับ คันนี้เช็คพร้อมใช้ งานให้เหมือนเคยนะครับคันนี้ 429,000 บาทนะครับมีอุปกรณ์หน้าหลังมีใบดันแล้วก็ผานพรวน 6 ให้นะครับผมใครหาอยู่นะครับ คันนี้50 ที่ร้านมี 3 คันนะครับ50 DT นะครับ ส่วนคันถัดไปนะครับ50 L5018 DT เช่นกันนะครับคันนี้ปี 62 นะครับผมเช็คพร้อมใช้งานให้ ยางหน้าหลังก็ประมาณ 65% นะครับเช็คพร้อมใช้ให้นะครับเดี๋ยวทางร้านจะเปลี่ยนมันเครื่องกรองอะไรให้นะครับผม หลังแห้งสวยเดิมอยู่คันนี้ชั่วโมงประมาณ 2,200 ชั่วโมงครับลืมแจ้งชั่วโมง2คันถัด2คันก่อนหน้านี้นะครับเรียงตามลำดับก็ 1,750 ชั่วโมง 1,600 กว่าชั่วโมงแล้วก็คันนี้นะครับ 2,100 ชั่วโมงราคาเท่ากันนะครับ 429,000 บาทครับอุปกรณ์หน้าหลังเนาะ ส่วนคันถัดไปนะครับคูโบต้า L4018 SP นะครับคันนี้เป็นตัว SP นะครับปี 64 นะครับ 1,000 ชั่วโมงทำงานนะครับ คันนี้ก็ยางหน้ายางหลัง 85% บวกนะครับเช็คพร้อมใช้งานให้ท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดครับเครื่องเกียร์ดีนะครับใช้งานน้อย 1,000 ชั่วโมงคันนี้ 399,000 บาทนะครับมีอุปกรณ์ใบดันหน้าแล้วก็ ผานพวน 5 นะครับเป็นผานพวน 5 เป็นตัว Heavy Plus นะครับ ครับ คันนี้ 399,000 บาทนะครับเช็คพร้อมใช้งานให้มาเครื่องครบนะครับเครื่องดี เกียร์ดีเช็คพร้อมใช้งานนะครับ 399,000 บาทนะครับ ส่วนคันถัดไปนะครับ คันถัดไปก็ เป็น L4018 DT นะครับคันนี้ สีเดิมทั้งคันเช่นกันนะครับคันนี้ก็สีเดิมทั้งคันเช่นกันนะครับเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะครับรถพื้นฐานมาดีนะครับผม นี่รถเช็คพร้อมใช้งานให้คันนี้ 1,700 ชั่วโมงนะครับ 1,700 ชั่วโมง 369,000 บาทนะครับ 369,000 บาทนะครับหน้าหลังพวกระบบไฮดรอลิกเช็คให้หมดแล้วนะครับเช็คพร้อมใช้งาน ครับนะครับ 369,000 บาทเท่านั้น อุปกรณ์หน้าหลังครับใบดันแล้วก็ผานพรวน 5 นะครับ ท่านใดหารถเอาไว้ลงนาลงไร่นะครับก็โทรมานะครับที่เบอร์ 0813662756 นะครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางวันนี้นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง